ท่านผู้ชมเคยรู้จักชุดแต่งงานของอินเดียไหมคะ ชุดนั้นเรียกว่าอะไรชุดนั้นใช้ยังไง ใช้ในโอกาสยังไง ตัดเย็บยังไง และใส่ยังไง เรามาชมคลิปนี้กันค่ะ สวัสดีค่ะ ณ ขณะนี้ท่านผู้ชมกำลังอยู่กับคุณวุ้นจากช่อง Mallika Thaidress ช่องที่ให้สาระความรู้เจาะลึกเกี่ยวกับเรื่องการตัดเย็บแฟชั่นและบุคลิกภาพ ซึ่งวันนี้คุณวุ้นจะมาพูดถึงเรื่องการตัดเย็บของชุดแต่งงานอินเดีย ชุดแต่งงานอินเดียมีชื่อด้วยนะคะ เขาเรียกกันว่าชุดแลงก้า ถ้าเป็นผู้ชายจะชื่อชุดคำว่ากุตตา ชุดแลงก้าเป็นยังไง ชุดแลงก้าเคยเห็นในคลิปของอินเดียไหมคะ ที่ทุกคนต้องเต้นแล้วก็หมุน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 กัน อันนั้นเนี่ยคือชุดแลงก้านะคะ จะแตกต่างจากชุดที่ใส่ประจำวัน เนื่องจากว่าเสื้อผ้าตัวนั้นเนี่ยมันจะถูกตกแต่งและประดับการตัดเย็บกระโปรงแตกต่างจากเสื้อที่ใส่ปกติ ชุดแลงก้านะคะ จะเป็นชุดที่ใส่ในงานคืนเคงลื่นเริงเฉลิมฉลอง แล้วชุดนี้นะคะใส่แล้วต้องเต้นด้วยนะคะ มันเป็นชุดที่ต้องเต้น ประเพณีที่อินเดียเนี่ยก็จะมีมีค่านิยมละกัน ในการที่จะต้องเฉลิมฉลอง สามวัน สามคืน ไม่ว่าจะเป็นงานอะไรก็แล้วแต่นะคะ เขาจะเฉลิมฉลองยาวนานมาก สามวัน สามคืน แต่ถ้าเกิดเป็นอินเดียมาอยู่เมืองไทยเนี่ยก็วันเดียวอะไรเงี้ยนะคะ ก็จะปรับเปลี่ยนตามสถานการณ์ไป ถามว่าทำไมคุณวุ้นถึงรู้จักประเพณีอินเดีย ก็เคยอยู่ต่างประเทศมา แต่ละประเทศก็จะมีอินเดียที่เป็นอินเดียเลยนะคะ แล้วก็รู้ประเพณีวันปีใหม่ของอินเดีย เชิญเทพเจ้าเข้าบ้านก็จะเอาข้าวย้อมสี วางเป็นรูปต่างๆตามหน้าบ้านเพื่อเชื้อเชิญให้เทพเจ้า หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้ามาอวยพรให้ในบ้านนะคะ มีทีมงานนะคะ เป็นช่างใหญ่เนี่ยก็มีสามีเป็นคนอินเดียด้วยเลยนะคะ ทีนี้เรามาพูดถึงเรื่องเสื้อผ้าและการตัดเย็บก่อน ชุดพวกนี้นะคะ เรียกว่าชุดแลงก้า ชุดแลงก้าเนี่ยเวลาที่เขาทำมาเนี่ยเขาจะเย็บมาเป็นผืนเลย เสื้อก็อยู่ในผืนนี้ กระโปรงก็อยู่ในผืนนี้ แล้วถึงจะซื้อมาเป็นพับนะคะ แล้วก็เอามาแกะออกแล้วก็เย็บเป็นตัว เพราะฉะนั้นน่ะในผ้าที่เป็นชุดแต่งงานเนี่ยเขาจะมีปักปักอย่างนี้มาหมดเลย เขาจะเป็นทรงนี้เลยนะคะ เว้าข้างหน้าลึกมากและป้านใหญ่มาก แล้วก็มีการเย็บประดับและตกแต่ง มีหลายแบบมาก มีหลายเนื้อผ้า ถ้าจะเป็นตัวนี้เนี่ยราคาก็จะแพงนิดนึงเพราะว่าเขาปักเยอะมากแล้วเวลาที่ตัดเย็บขึ้นมามันจะสวยถ้าเกิดเป็นราคาถูกกว่านี้พวกเกล็ดนมเกล็ดอกเนี่ยมันจะไม่มันไม่ค่อยมีเท่าไหร่มันจะไม่สวยแต่ว่าถ้าเกิดเป็นตัวแพงๆเนี่ยเกล็ดมันจะมีเกล็ดมีอะไรก็จะสวยขึ้นอันนี้ขึ้นอยู่กับราคาด้วยนะคะข้อเสียของชุดอินเดียเนี่ยใส่แล้วชอบติดรักแร้ผู้หญิงผู้ชายเป็นหมดตัดแบบอินเดียเนี่ยเขาจะแพ้เรื่องรักแร้มากเลยว่าใส่แล้วก็ติดทั้งผู้ชายผู้หญิงยกเว้นถ้าจากว่าตัดแบบดีๆโอกุตูไปเลยเนี่ยถึงจะไม่ติดถามว่าคุณวุ้นเคยเย็บไหมเคยเย็บงานพวกนี้อยู่แล้วมาเป็นผืนใหญ่ๆแล้วก็มาตัดมาเย็บอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราเคยทำกันอยู่แล้วแต่ชุดตัวนี้เอามาแก้เสื้อของประเทศอินเดียส่วนใหญ่ ผู้ชายจะเป็นคนเย็บวัฒนธรรมของเขาเนี่ยผู้หญิงไม่ได้ออกมาทำงานนอกบ้านเหมือนประเทศไทยผู้หญิงจะอยู่บ้านทำกับข้าวให้สามีเลี้ยงดูลูกดูแลตัวบ้านให้สะอาดเรามาพูดถึงว่าที่ประเทศอินเดียเนี่ยผู้หญิงดูแลบ้านดูแลการกินดูแลลูกดูแลครอบครัวที่เป็นงานบ้านแล้วก็ข้างนอกเนี่ยผู้ชายจะออกมาทำมาหากินนะคะอันนี้เป็นวัฒนธรรมเลยเพราะฉะนั้นชุดพวกนี้ส่วนใหญ่จะถูกทำด้วยผู้ชายผู้หญิงจะไม่ค่อยได้ทำงานพวกนี้เท่าไหร่นะคะแต่ถามว่ามีผู้หญิงทำไหมก็มีบ้างนะคะแต่บอกเลยว่าส่วนใหญ่ผู้ชายจะเป็นคนทำเวลาที่คนเราเย็บเสื้อออกมาผู้หญิงเย็บหรือผู้ชายเย็บเชื่อไหมว่าคุณวุ้นก็ดูออกเพราะการตัดเย็บการมุมมองในการทำเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นเวลาที่บางทีเนี่ยถ้าเราเจองานผู้ชายเราก็จะอ๋ออันนี้ผู้ชายเย็บแน่นอนชุดแต่งงานนี้ผู้ชายเย็บชุดแต่งงานนี้ผู้หญิงเย็บมันขึ้นอยู่กับประสบการณ์นะคะถ้าประสบการณ์สูงๆเยอะๆเนี่ยเราก็จะเห็นแล้วว่าอ๋อชุดนี้ผู้ชายเย็บนะคะตัวนี้นะคะมาคู่กับกระโปรงตัวนี้เนี่ยเอกลักษณ์ของชุดแรงก้าที่เป็นเสื้อก็คือเว้าตัวนี้เลยตัวชุดแรงก้าตรงนี้นะคะจะเว้าลึกมากมันเป็นเอกลักษณ์อยู่แล้วนะคะแล้วคนอินเดียเนี่ยค่อนข้างที่จะเจ้าเนื้อนะคะชุดนี้เนี่ยโดยปกติแล้วอะเนื่องจากเสื้อมันอ้ามากนะคะเป็นตัวยูใหญ่มากเขาก็เลยมีเชือกเอาไว้รัดข้างหลังแบบนี้บอกแล้วว่าเสื้อที่เว้าหน้าเว้าหลังตัว บ่าเนี่ยมันจะแบะตกลงมาเพราะฉะนั้นเนี่ยชุดแรงก้าจะมีเชือกอยู่ด้านหลังแบบนี้เพื่อที่ผูกนะคะผูกเสร็จแล้วเนี่ยดึงไว้ให้สองข้างเนี่ยมันหล่นออกมามีการปักมุกประดับและตกแต่งมีการเข้าเอวตัวนี้ก็จะแพงมากนะคะราคาน่าจะแบบเกือบหมื่นได้ สามพัน คงเป็นไปไม่ได้เขาก็จะมีแบบเชือกตุ้งติ้งตุ้งติ้งนะคะอันนี้กระโปรงสำคัญมากนะคะสำหรับชุดแรงก้ากระโปรงเนี่ยน้ำหนักหนักมากชุดแรงก้าหนักมากกระโปรงของมันนะคะที่นั่นเขาไม่ใส่ยางยืดเพราะมันใส่ไม่ได้กระโปรงหนักอ่าเดี๋ยวเราจะมาหาคำตอบกันว่าทำไมกระโปรงมันต้องหนักก่อนอื่นเลยดูที่เอวนะคะเอวเนี่ยจะเป็นเชือกผูกเชือกผูกเพื่อรับน้ำหนักกระโปรงทั้งชิ้นกระโปรงตัวนี้น่าจะหนักเกือบสองกิโลเมื่อกระโปรงหนักมันใส่ยางยืดไม่ได้ใส่ตะขอไม่ได้มันต้องรัดด้วยเชือกให้แน่นเลยมันจะเป็นเชือกแบบนี้เลยแล้วกระโปรงเนี่ยทำออกมาบานนะคะบาน บานมาก ข้างในผ้านี่สำคัญมาก ชุดแรงก้าข้างในจะมีผ้าตะข่ายแบบนี้ใหญ่ๆเลย เพื่อที่จะถ่วงให้กระโปรงมีน้ำหนัก เพราะว่าในงานลื่นเริงทุกคนเนี่ยต้องเต้นรำก็อย่างในคลิปคังคูใบอะค่ะ ที่เต้นแล้วหมุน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 เนี่ยกระโปรงมันหมุนได้ เพราะมันมีการถ่วงด้วยตัวนี้นะคะ ถ้าไม่มีผ้าตัวนี้ถ่วงกระโปรงมันจะไม่กางเวลาที่เต้นอยู่ แต่ถามว่าเวลาที่ใส่เดินลำบากไหมลำบาก เพราะมันหนักมาก และผ้าตะข่ายตัวนี้แข็งมากนะคะ แข็งมาก นี่คือเหตุผลที่ทำไมกระโปรงมันถึงต้องหนัก เพื่อนเจ้าสาวกับเจ้าสาวใส่ชุดแรงก้าเหมือนกัน รู้ได้ไงว่าใครเป็นเจ้าบ่าวเจ้าสาว ถ้าโดยปกติแล้วถ้าเป็นเจ้าสาวใส่ชุดแรงก้า จะมีผ้าโพกหัวผ้าคลุมหัวด้วย อันนี้คือความแตกต่างของเจ้าสาวกับเพื่อนเจ้าสาวนะคะ เจ้าสาวก็จะคลุมผ้า เหมือนในหนังคังคูใบเลย แต่ว่าถ้าเป็นคนธรรมดาที่เป็นแขก ก็ไม่ได้คลุมผ้า ก็จะเป็นใส่ชุดแรงก้าแบบนี้ แล้วทุกคนต้องเต้นระบำ หมุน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 กัน มันสวยมาก มันเหมือนดอกไม้ ที่หลายๆดอกเนี่ยหมุนรวมกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นอะไรที่สวยงามมาก และสีเขานี่สดใสอยู่นะคะ ไม่ค่อยมีสีแบบทึมๆอะไรเงี้ย มันก็เป็นสีสดใส สีสวยแห่งการรื่นเริง ฉลมฉลองไปเลยค่ะ สามวันสามคืน เป็นเรื่องปกติ เรามาพูดถึงชุดผู้ชายชื่อชุดกุตตะ และนี่นะคะคือเสื้อกุตตะ กุตตะนี่ก็จะเป็นเสื้อผู้ชายนะคะ จะเป็นทรงเขาจะใส่ไหล่ตกๆนิดนึงนะคะ แล้วก็แขนยาว เสื้อมีการตกแต่งเล็กน้อย จะเป็นเสื้อของผู้ชายที่ใช้ใส่ในงาน ถามว่าคุณวุ้นรู้จักได้ยังไง อันนี้คุณวุ้นรู้จักกับแขกโดยตรงที่เป็นอินเดียเลยนะคะ แล้วก็มีอยู่เมืองไทย เขาก็แชร์ให้ฟังว่าเนี่ยคือเสื้อกุตตะ เป็นเสื้อของอินเดียที่ผู้ชายใส่ในงานรื่นเริง ก็จะมีประดับตกแต่งแต่ว่าไม่มากเกินไป แล้วชุดนี้ก็ใส่เลยหัวเข่า แต่ไม่ลากพื้น ชุดอินเดียส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็จะเป็นผ้าคอตตอนเนื้อดีนะคะ อินเดียเนี่ยผลิตผ้ามาเป็นพันปี ประเทศไทยก็สั่งผ้าจากอินเดียเนี่ยมาเป็นร้อยร้อยปีแล้วเหมือนกัน แล้วก็ผ้าคอตตอนของเขาเนี่ยก็จะสวยเนื้อดีมาก ใส่นิ่ม สวมใส่สบาย อันนี้ก็คือชุดอินเดียสมัยใหม่ก็จะเริ่มเป็นผ้าชีฟองแล้วนะคะ อันนี้ใส่ทั่วไป ใส่เสร็จนะคะ มันก็จะมีผ้าพันจากข้างหน้ามา แล้วก็สะพายบ่าข้างหนึ่งอย่างนี้ ก็จะผิวๆ อันนี้คือผ้าใส่ทั่วไปของอินเดีย แล้วก็ พวกชุดอินเดียมันก็มีหลายไซส์ด้วย แต่โดยปกติแล้วเนี่ยเขาจะทำเป็นไซส์มาตรฐานมาเลย ขึ้นอยู่กับช่างเย็บผ้าแล้วว่าสามารถที่จะเย็บผ้าให้มันเล็กเข้ากับตัวลูกค้าได้หรือเปล่า อันนี้ต้องใช้ความชำนาญกับการเย็บ ถามว่าคุณวุ้นเคยเย็บผ้าตัวนี้หรือเปล่า เคยเย็บนะคะ เคยเย็บเป็นตัวตัวเลย เย็บทั้งหน้าเย็บทั้งหลังเลยนะคะ แต่ว่าเราเย็บสวยกว่ามาตรฐานของอินเดียนิดนึง เพราะว่ามาตรฐานของอินเดียเนี่ยผ้าไม่ค่อยเก็บเกล็ดนะคะ แล้วก็แบะอะไรอย่างเงี้ยเยอะมาก แต่เราก็เย็บเก็บเกล็ดทั้งหมดเลยนะคะ ถ้าถามว่าคุณวุ้นคะอยากได้ชุดแรงก้าแบบนี้เลยค่ะ ซื้อได้ที่ไหนคะ ตอบเลยนะคะว่าพาหุรัตมีนะคะ แต่เกรดดีๆหายาก คุณวุ้นคะ ถ้าเกิดใส่แล้วเนี่ย ถ้าใส่ไม่พอดีสามารถแก้ชุดแรงก้าได้ไหมคะ แก้ได้นะคะ แต่แก้ได้ในระดับหนึ่งที่เป็น pattern ของเขา คุณวุ้นคะ แล้วก็นอกจากเป็นผ้า cotton แล้วเนี่ยชุดกุตะมีผ้าเนื้ออื่นอีกไหมคะ มีผ้าไหมอินเดียด้วยนะคะ ตัวนี้เป็นผ้าไหมอินเดีย แล้วก็จะมีตัว cotton ที่เป็น cotton อินเดีย ความ shining หรือว่าความสวยงามมันก็แตกต่างกันไป คุณวุ้นคะ เวลาที่ตกแต่งประดับพวกนี้ค่ะ ถ้าซื้อมาแล้วมันหลุดซ่อมได้ไหมคะ ซ่อมได้นะคะ ทำให้เหมือนคล้ายได้ แต่เหมือน ร้อยเปอร์เซ็นต์ คงไม่ได้ เพราะฉะนั้นทุกชุดที่มีอะไหล่มาให้เก็บอะไหล่ไว้นะคะ เวลาที่อะไหล่ของเสื้อผ้าหลุด เราจะได้มีอะไหล่เก็บไว้เปลี่ยนเลยนะคะ จะได้ไม่ต้องซื้อใหม่ทั้งหมดเพราะว่ามันแพง คุณวุ้นคะ แล้วประเพณีการเฉลิมฉลองของการแต่งงานแบบอินเดียเนี่ยเขาไปทำกันที่ไหนคะ สำหรับประเทศไทยนะคะ มีวัดแขกซิกอยู่ที่พาหุรัตแถวแถวอินเดียโพเลียมนะคะ ตรงนั้นเนี่ยก็จะเป็นสถานพิธีประกอบการเกี่ยวกับการแต่งงานแบบอินเดียสามารถไปได้นะคะ แล้วก็ทุกคนเนี่ยก็จะใส่กุตะแล้วก็เต้นระบำกัน ถ้าเป็นอินเดียเนี่ยเต้นกันทั้งวันทั้งคืน แต่ถ้าเป็นเมืองไทยก็เต้นเอาพิธี สามสิบ นาที หนึ่งชั่วโมง เจ้าสาวเองก็ต้องออกมาเต้นด้วยนะคะ เพื่อเป็นการเฉลิมฉลองความสุขที่ทุกคนจะได้รับนะคะ ถ้าท่านผู้ชมมีคำถามอื่นๆนะคะ สามารถคอมเมนต์ลงมาที่ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปของคุณวุ้นด้วย เพราะว่าชุดแต่งงานของอินเดียนะคะ คนไทยยังไม่รู้ว่ามันเรียกว่าชุดแรงก้า ชุดผู้ชายเรียกชุดกุตตะ ฝากติดตามผลงานช่อง YouTube Channel ของคุณวุ้นด้วยนะคะ และคุณวุ้นยังมีช่องทางในการติดตามผลงานไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube Instagram Instagram ที วี Line และ Line แอด Mallika Thaidress TikTok Mallika Thaidress เป็นช่องทางใหม่ฝากด้วยนะคะ หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ หก สอง หก สาม เก้า หก หนึ่ง เก้า ห้า ศูนย์ หก สอง หก สาม เก้า หก หนึ่ง เก้า ห้า และก่อนจะจากกันไป คุณวุ้นอยากอวยพรให้ท่านผู้ชมมีความสุขกับการแต่งตัวเพื่อออกไปพบประสบการณ์ดีๆให้กับชีวิต รู้ลึกรู้จริงเรื่องเสื้อผ้า Mallika Thaidress วันนี้ขอบคุณมากค่ะ บาย